ครับผม
เออเจริญพรเจริญพร
อ่าปู่วัดป่าอุดร
อ่าพี่น้องอ่าโค้งสุดท้ายเด้อพี่น้องเด้อ
อ่ามื้อนี้วันสำคัญด้วย ไม่มีโค้งอีกแล้ว
อ่า ปู่วัดป่าอุดรครับผม
ค่ะ
เนาะเอาปู่เป็นไหนครับ
เออพี่นิมิตอยู่แต่ว่าเมื่อนั้นบ่ได้เข้ามาปู่ก็นิมิตอยู่ก็เลยมานิมิตแต่เมื่อก่อนนี่ล่ะเมื่อก่อนเมื่อเมื่อเมื่อวานเมื่อก่อนเออแม่นเมื่อก่อนนี่ล่ะปู่ก็เลยนิมิตว่า อ่าเขาเจ้ามาเกตดินเกตดินแล้ววันนี้เขาเจ้าเลยมาฟังเลขกันอยู่วิทยุนะ
โอ้มาดันดิน
เออแต่ว่าเจ้าพวกอยู่หม่องใดแต่ว่าหัวรถรถเกตมาไถไถดิน
โอ้
แล้ววันนี้อันพระเจ้าก็เลยว่า มาฟังเลขนำมาสั่น
ครับผม
บัดนี้อันผู้ก็เลยไปถามพระเจ้า ออกไปแล้วสั่นออกออกแล้วว่าสั่น
โอ้
เลขออกแล้วออกตัวไหนว่าสั่น <coughs> พระเจ้าเรียกว่าสามสี่ว่าสั่นเอ้า
เอา
ไปเซ็นน้ำปูมาเลย
เออว่าไปจังสั่นเนาะวันนี้ก็ดอก
เลขออกแล้ววะเตีย
เออออกออกออกผู้ก็เลยถามว่าอันเลขออกไปเขาเจ้าอยู่ฟังอยู่วิทยุบ่นะ
ครับผมเขาเจ้ากำลังรุ่น
เขาเจ้ามาเขาเจ้ามาเกียดดิน เขาเจ้ามาเกียดดินนั่นจักเป็นอยู่ไสดอกบ่ฮู้มอง
ครับ
แต่ว่าเขาเจ้ามาเกียดดินเขาเจ้าฟังวิทยุอยู่ผู้ก็เลยถามออกไปแล้วว่าซั่นออกแล้วว่าซั่นออกตัวใดซั่นสามสี่ว่าซั่นเฮ้อคือออกไปยังซั่นเนาะวันนี้ก็ดอก
อืม
เลขออกแล้ว
โอ้
สามสี่ลางเนี่ยว่าซั่นว่า
ล่างความบ่ปัว
เออสามสี่ลางว่าซั่นเอ้ากูก็เลยว่าอ้าวก็ออกไปยังสั่นตายไม่ได้บอกพี่เลขสามสี่นะซั่นเนาะนั่นอยู่นี่นะเอาก็ว่าจังสั่นเนาะบัดนี้ซั่นเนาะ
ว่าย อ่า โอ้สามสี่ออกล่างว่าติปัว
แต่ว่า เออสามสี่ออกลางแต่ว่าเป็นเป็นโตนี่ผู้ว่ากันฟันลักษณะว่าเลขออกนี่มันอยากยับแก้มนะ
ฮะ
มันอยากยับแก้มจะคล้ายๆเลขเพ่งอะไรสมมติว่า
อืม
สมมติว่าผู้เพ่งเห็นสามศูนย์มันสิมันก็เป็นสามหนึ่งสินะ
ครับ
นั่นล่ะมันมันจะยับแก้มจะจะเพิ่นจะบ่ให้ตรงๆได้นะ
อืม
อืม
คันแม่นยับก็สิเป็นสามห้าล่ะเพราะว่าตัวให้ไว้ตัวสามห้าสามห้าก็มีแล้วเด้อล่ะเนาะเอาลงมื้อนั้นเนาะ
ครับผม
แต่ว่าเพิ่นมาออกแล้วสามสี่ว่าซั่นเนาะเออบัดนี้ซั่นเนาะ
ลาง ลางพร้อมเตปู
ลางว่าซั่นว่าออกสามสี่ว่าซั่นเอ้าบนเด้ซั่นเนาะ
อืม
บนบ่ทันได้ออกว่าซั่นว่า
โอ้
บนบ่ทันออกเขากำลังจับตัวเลขเลี้ยงอยู่ว่าซั่น
ครับผม
กูก็เลยหูเมียเลยนะ
โอ้ ยเสียดายเด้อบาดนี้
ยังว่าเสียดายอยู่ก็ยังว่าจ่าที่ได้บุญมาพร้อมกันนะ
อืม
นี่มันนี่มันเพิ่นให้บุญแล้วสนี่จะยังตารางบ่ท่านได้แม่นบ่สนี่
อืม เออลางบ่ทันได้นิ่งบ่ทันได้นิ่งที่ปู
เออ แต่ว่าตัวบนนั่นผู้กันเน้นคักแล้วละหาหาเก้าซี่อะเนาะ
หาเก้าสี่หาสี่
อืม
อืม
เก้าสี่
อืมเออแม่น
ครับผม
ก็แต่แสดงว่าแสดงว่าบนนี่ที่มันเข้าแล้วละกันว่ากันกับเรื่องเพิ่นมาเน้นล่างเนาะ
อื มก็เลข
แต่ว่าบัดนี้มือคุณสุดท้ายเด้อมื้อคืนนี่มันมาฝันอีกเด้อบัดนี้
เอามือขึ้นล่าสุดพี่น้อง
ล่าสุด
มือนี้มือเลขออกแล้วเด้อครับ
เออมื้อคืนนี่ล่าสุดเด้อบัดนี้แต่ว่าล่าสุดนี่บ่เป็นตัวเด้อบัดนี้
ครับผม
บ่เป็นตัวแต่ว่าบอกว่าเพิ่นบอกว่านกตายตัวหนึงว่าซั่น
อืม
ผู้ใดบอกปู
เอ้าก็บ่ยินพูดกันบ่รู้คือกันนะแต่ว่าเพิ่นบอกว่านกตายตัวหนึงในความฝันน่ะนะ
อืม
บ่เป็นตัวแต่ว่าว่านกตายตัวหนึงว่าซั่นเอ้ากูก็เลยมานอนหมู่เมียขึ้น ก็เลยมาคิดมึงว่าเอ๊ะเอ๊ะเพิ่นคือบ่ให้เป็นตัวตัวเก่ากันมันกันเป็นนั่นเพิ่นให้เป็นตัวนะมาเน้นนะซั่นเนาะ
ครับผม
แต่ว่านกนกนกตายตัวหนึงก็เลยว่าเอ้าแม่นแม่นบ่แม่นก็ต้องเอาไว้กันเนาะเพราะว่ากันฝันจังซี่กันฝันฝันจำได้จังซี่มันต้องสิเป็นเลขอยู่นะซั่นดอกคือมันเพิ่นสิมาให้แตะต่อหวดบ่ซั่นดอกคือมันเลขเข้าหมดแล้วสิมาให้ต่อหวดบ่ซั่นดอก
โอ้ โอ้ว่า
แต่ตัวแต่เขาเคยเป็นจังซั่นเด้กันเลขเข้าแล้วจะให้ก้อนก้อนลวงหน้าเลยเด้
โอ้ให้ก้อนก้อนออกอีกงวดต่อไปอีกเลย
แม่นสมมุติว่าเลขออกปั๊บมานี่ก็ให้ตัวนี้เลยจังซี่นะ
ครับผม
แต่แต่ว่าก็บ่บ่น่าทิ่มแต่ว่าก็เอาไว้ลองเบิ่งเนาะ
หืม
บ่น่าทิ่มก็เอาไว้ลองเบิ่งสนอกกดไว้ลองเบิ่ง
ปู ปูปูปูตีเป็นตัวไหนปูปูขึ้นว่า
ปูตีวางที่นกตายตัวหนึงนี่ปูก็เลยมาคิดเบิ่งแล้วก็มาตีเบิ่งปูก็เลยว่า นกนี่มันเป็นหนึ่งอยู่แล้วนะตายมันก็ต้องเป็นศูนย์ปูก็เลยตีออกว่าศูนย์หนึ่งกับหนึ่งหนึ่ง
ศูนย์หนึ่ง
พอเลขวันอังคารเด้เป่าได้เด้
อืม
มีสิทธิ์เป่าได้นะ
ครับผม
แต่ว่าเลขบ่ทันออกมันก็มันก็ตัวใดก็ว่าไปก็ได้หมดละแม่นบ่ล่ะ
ครับ
เพราะว่ามันบ่ทันมีผู้ใดฮู้จักคน เพราะว่าอันนี้เฮาก็ก็เอาไว้อยู่เพราะว่าผู้นิมิตฝันคือ มันเป็นขึ้นสุดท้ายนะ
ครับผม
เพราะว่าขอเพิ่นเน้นเป็นตัวกันแม่นตัวใดก็ให้มาบอกตัวนั้นนะ
อืม ครับ
บัดนี้ก็เลยผู้ก็เลยตีว่าเป็นศูนย์หนึ่งกับหนึ่งหนึ่งกับสิบเจ็ดมีสามหาง
อืม
สิบเจ็ดอืม
ครับผม
หนึ่งกับเจ็ดนี่บ่ปู <laughs> เลขหนึ่งกับเลขเจ็ดนี่
เออเอาไว้ลองเบิ่งแต่ว่ามันเป็นขึ้นสุดท้ายนะ
อืม เอานกตายตัวหนึ่งว่าติปู
เออนกไตตัวหนึ่ง
อืม
อ่ะเขาเจ้าว่าเขาเจ้าปูบ่ได้ตีนกเป็นหกบ่มีหกแหม เออเออคือจังไดก็แล้วแต่ปู่ดอกว่าเนาะอ่า
ที่หกว่าจี
อาจักแล้วนกเขาเจ้าก็เอิ้นว่ามีหกแต่ว่าส่วนมากว่ามีหกนะมีหกหกศูนย์หกหนึ่งจังซี่บ่คือจังไดคือสิตัวเก่ากับมันสิมาหกหนึ่งตัวต้องวดอันอันจุดธูปบ่ปู่หกหนึ่งหก
เออ
เอาเอาจังสี่กันไป
เอ่อ
เอาจังสี่เอาหกเอาหกสองไว้ซะเพราะว่าหกหนึ่งออกแล้วเอาหกสองซะ
นะ โอ
โอ้ อาจจะเป็นหกก็เป็นหกสองนะปู
แม่นกันเป็นหกนี่สิเป็นหกสองซะ
อืมเพราะว่าหกหนึ่งมันออกไปแล้วปูว่า
อ่าหกหนึ่งอ่าจุดถูกก็ต้องวัดพุ่นเนาะหนึ่งเก้าก็อย่าลืมเด้อพี่น้องเด้อ
อืม เออแม่น แม่นหกหนึ่งหกหนึ่งบทอันแอดมินเทียบว่าเอ่อทางอัน
อืม
อันตั้งประเทศนั่นก็เขาเต็มเต็มๆเลยเนาะหกหนึ่งเนาะหกหนึ่งหกเนาะ
ครับครับผม
อืมเอาเอาไว้หางหนึ่งอีกเนาะเป็นหกสองเนาะ
ครับผม
อ่าหกสองแล้วก็ศูนย์หนึ่งแล้วก็หนึ่งหนึ่งสิบเจ็ดเป็นที่หางเนาะ
ครับผม
อืมหอกันไว้
อืม
อันไหนก็บ่แน่นอนเกิดขึ้นได้หมด
อ่ามีโอกาสครับผมมีโอกาสมัด
เออหรือว่าผู้ใดสิแปลเป็นจังใดก็แล้วเนาะ
อืม
อ่า
ปูเนาะนกนกตายหนึ่งตัว
แมนแมน
ตีปริศนาไป
นก
แมน
นำกัน
ปริศนาเนี่ยนะแบ่งเห็นว่าคนตีเล่าเล่าเหยียบลงดินบันไดกันอยากให้ว่าหาศูนย์บันไดอยากให้ว่าลางบันไดเขาก็ยังดันดาวเอ็มร้อยห้าสิบอยู่น่ะ
โอ้บ่แน่ล่ะวิหกนี่ตกลงมาตายเนาะ
อืม
อืม
เออนกตายตัวหนึ่งว่าสั่น
น่า นกส่วนมากมันก็อยู่ทางฟ้ามันตกลงมาตายมันก็บ่แน่เด้ปู่เอ้ย
อืม
นั่นแล้ว
อาแต่ว่า
แต่ว่าเลขม้วนนี่ผู้ว่าเน้นลางรถเพราะว่า
อือ
ล่า
เพิ่นให้เป็นเจ้าสองโตนะ
โอ้ล่าสุดอีกเนาะเน้นไปทางล่างเนาะปู
ครับผม
เออล่าสุดเออ
เนาะ เน้นไปทางล่าง
เพราะว่า สามโตนั่นเพิ่นบ่ให้เพราะว่าเขากำลังเรียกเลขอยู่ว่าท่านได้ออกวางจริงนะเพิ่นก็
ครับผม
ห่วย แต่เขาเราตัวเลขนี่กันดอก
โอ้ แสดงว่าสามตัวปู่ยังอันอันมักคือเก่ามักยืนยันตัวเก่าเนาะปู่เนาะ
ห่วย ยังจะจะบ่ท่านได้ว่าเอากระสอบมาใส่รถพุ่นเนี่ย
โอ้ก็คือเอ่อ
เออ มันใจนะ
อ่าห้าเก้าสี่
ผู้ใดสิว่าผู้ใดสิว่าคุยกับตามเนาะมหาเฮงเนาะ
โอ้ยเอ่อก็สร้างเพิ่นปู่เอ้ย
เออแต่ฟังซีมองแรกเบิ่งแม่นบ่
อ่า ครับผมออกมาสามตัวตรงๆมันสิ
เพราะว่าผู้เคยให้แจกมาแล้วเลขตัวนี้นะ
อ่า
ผู้ให้แจกมาแล้วเลขห้าเก้าสี่เนี่ย
ครับผม
อืม
เอา
แล้วก็ก็เบิ่งผลงานเทียที่สองนี่ว่าสิเป็นคือเก่าบ่นะ
อ่า อ่า ครับผม
เพราะว่ามั่นใจอยู่
ครับผม คิดว่า
เพราะว่าเพราะว่าตัวตัวนี้นี่บ่ทิ้งไปไสบ่เน้นไปไสมีแต่ฝันมาเห็นเป็นป้าป้าเขาเกี่ยวออกแล้วแหม่มันก็หมดเท่านั้นตัว
โอ้ คือเก็บเกี่ยวไว้แล้ววะเถาะ
แม่นเห็นมื้อนั้นเนี่ยยังว่าเห็นปอเพียงสูงแผลท่วม
อืม
ก็โอ้
หัวกระโลดขนาดเกี่ยวเขาออกแล้วเนี่ย
เกี่ยวไว้แล้ว เก็บไว้แล้วพี่น้อง อ่าถือว่าฝันดีอยู่เด้อพี่น้องเด้อเนาะ
เออ ตัวบนนี่มันใจเต็มร้อยอยู่หรอก
เอาก็ ครับผม
อืม
เอาแตกแค่ครับปู
แต่ว่ากกกับที่ตัวกันไว้ตัวเลขทูปพระละประมาณหนึ่งศูนย์เก้านั่นน่ะ
ครับผม
อืม
อืม
เพราะว่าก็มีเลขทูปก็เลขฝันนั่นละเป็นเลขสองหางเนาะ
ครับผม
อืม
เอาเอาก็ตามนั้นเนาะปูเนาะ
เอาไก่มัจะลาไปล่ะ
ครับผม
ค่ะปูจ้า
เอาพ่อได้แล้วเนาะ
ครับผม
ค่ะปูค่ะ
มาปูกับที่ไว้พ่อในให้ที่โซวิมานสุผู้ทุกคนเด้อเห็นแล้วมือสุดท้ายของปูว่าเต้าดอนก็เลย
ครับผม ครับผม
ให้พากันออกไปปลดหนี้ปลดสิน
อ่า
อ่าให้ได้ไปนั่นก็ผู้มีทุนหลายก็ไปจองป้ายแดงไว้รถ
หือ
ไอแดงเนาะปูเนาะ
ผู้มีทุนหลายไปจองป้ายแดงไว้เลยแล้วดอกห้าเก้า
โอ้ เอาอีกแล้วพี่น้องเอ้ย
สาธุเนาะปูเนาะค่ะปูค่ะ
เออ เออ ครับผม
สาธุสาธุ
สาธุครับผม
เอาพี่โซพี่มันไปจับเงินแสนเงินล้านสุผู้ทุกคนเด้อ
ค่ะปูค่ะ
ครับผม
สาธุน้ำกันค่ะพี่น้อง FC
เออทั้ง FC เอฟมินนั่นละไอ้รวยรวยรวยเป็นมหาเศรษฐีทุกคนมื้อนี้
ครับผม
จ้าปูจ้าสาธุค่ะ
อาเจริญพร
ครับผม
สาธุสาธุอ่ะเดี๋ยวแอดจะลอย
เอาพี่น้องเนาะเอาแคปหน้าจอด่วนนะครับ ผมโค้งสุดท้ายปู่วัดป่าอุดรครับ ผมเนาะอ่าปูนิมิตฝันล่าสุดก็ตามที่ความฝันปูนั่นแหละเนาะพี่น้องมักตัวใดก็จัดตัวนั้นเด้อพี่น้องเด้อเนาะอ่าเขามาลุ่นเลขออกว่าสันเขาว่าออกแล้วเลขล่างสามสี่ในฝันปูครับผมเนาะแต่ว่าอ่าก็ประมาณนี้นะครับผมส่วนปูให้เน้นล่างเด้อครับเด้อชุดนี้เด้อพี่น้องเนาะสำหรับชุดนี้ยังเน้นตัวเดิมตัวเก่าเนาะห้าเก้าสี่อย่าลืมครับผมสามตัว เอาแคปหน้าจอโศกๆมันๆครับผมสำหรับแนวทางปู่วัดป่าอุดรครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ